ายเลข 4276888 ความเร็วในการรับ SMS ขึ้นอยู่
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับในช่วงสุดท้าย ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ท่านรอคอยละเป็นไงเมื่อวานวันก่อน2 วันที่ผ่านมากินเจเจศาสตร์ไปแล้วปรากฏว่า ดอกเบี้ยต้องไปเสียต่อ ผ่อนรถยังต้องไปผ่อนต่อใช่ไหม
ครับ
วันนี้เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ศึกเกียรติยงยุทธ จิ้นจะมอบของขวัญอะไรให้กับท่านและมั่นใจนะครับว่าสืบลึกสืบถึงนะครับสิ่งที่สำคัญเนี่ยเขามีการเปรียบเทียบนะครับว่ามวยแต่ละคู่ถ้าฟันธงออกไปแล้วนะครับเขาพอจะมองเห็นช่องทางที่เรียกว่าเวลาเข้าวินแล้วจะต้องลักษณะไหนอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มาดูนะครับว่าจิ้นเจเจมีอะไรฝากให้กับท่านนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับมาดูทีมงานของศึกเกียรติยงยุทธก่อนนะวันนี้ศึกเกียรติยงยุทธนะครับโกลายนี่เขาบอกว่าไล่คาถาเก่งเหลือเกินนะ
วันนี้สงสัยจะไล่ไม่ออก
<laughs> ไล่ได้ก็ถ้าไล่คาถาดีต้องไล่ฝนก่อนใช่ไหมเพราะวันผมมองดูท้องฟ้าบรรยากาศมันค่อนข้างจะอึมครึมเหลือเกิน
ผมว่า ตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละครับ
ครับ
แต่น้องโบ๊ทก็มีคาถาดี จาก3 โมงเย็นจนถึง5
ครับ
โมงครึ่ง
หยุดลงไปหน่อยๆครับ
ฝนยังพึมพำพึมพำพึมพำแต่พอ6 โมงก็ ยังแบบปล่อยๆนิดหน่อยแต่สรุปแล้วก็บาดเจ็บไปครับเมื่อวานนี้
ครับ ครับ
รู้สึกว่าคนจัดมวยระยะนี้ต้องเขาเรียกว่า มีคาถาดี
คาถาอะไรเสติงใช้คาถาดีมาก120,000น้องโบ๊ทเมื่อคืนก็น่าจะอยู่ไม่ต่ำกว่าแสน
เซตติ้งขาดทุนเลยครับ
120,000
ผมว่าเกี่ยวกับเรื่องคู่มวยป่ะครับพี่แก้ว
มันหลายๆองค์ประกอบหลายอย่างนะครับแต่ช่วงนี้นะฝรั่งมังค่ามันไม่มีเลยอ่ะเมื่อคืนนี้50กว่าคนอ่ะ56หรือ58อ่ะ
ฝ
หัวละ 2,000 อ่ะ
รั่งระยะนี้อาจจะเขาเรียกว่าหมดซีซั่นแล้วครับพี่แก้ว
ก็นั่นแหละผมบอกว่าระยะนี้นะฮะโปรโมเตอร์แต่ละท่านนี่ประคองตัวกัน ค่อนข้างหนักนะฮะถ้าเป็นยอดวันพเด็จยังอยู่เนี่ยผมว่าหนี้บานเลยนะ <laughs> แล้วก็กิ่งทองตอนนี้เห็นไหมต้องไปพึ่งคุณมนพศรีพึ่ง
ครับ
เวลามีรายการแต่ละรายการเนี่ยยังไงก็ต้องหาสปอนเซอร์ช่วย เสี่ยติ่งนี่ถือว่ารวยนะแต่ยังต้องหาสปอนเซอร์ช่วยอย่างเช่นธนชาติบ้างชอโคยุฮะอิสุสุบ้างอะไรทำนองนั้นนะครับเมื่อวานนี้ น้องโบ๊ท ไม่มีสปอนเซอร์แต่คุณมีคุณพ่อที่มีฐานะก็คงจะ บาดเจ็บนะบาดเจ็บอะแต่ก็คงจะ ไม่สะทุกสะเทือนเท่าไหร่นะครับเพราะคุณพ่อเนี่ยหาเงินเก่ง
เขาเรียกว่าน้องโบ๊ทเนี่ยจัดอีก20 รายการ30 รายการครับ
ครับ
ถึงจะขาดทุนยังไงน้องโบ๊ทบอกว่าขอให้แฟนๆรายการ ศึกเพชรวิเศษเนี่ยเข้ามาชมกัน ถึงจะขาดทุนยังไงน้องโบ๊ทก็ยอมอยากจะทำหน้าที่แล้วก็อยากจะจัดมวยเนี่ยให้ดีที่สุด
ครับ เขารับอาสาไว้แล้วเขารับปากกับแฟนมวยไว้แล้วว่าถ้าเขาเป็นโปรโมเตอร์เขาจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นนะเมื่อวานที่ผ่านมานี่ถือว่า
ครับ ครับครับ ครับ สอบผ่าน
สอบผ่านฮะสอบผ่านนะวันนี้มาดูโกไลนะครับว่าจะสอบผ่านไม่ผ่านนะโกไลวันนี้เขาก็มีสปอนเซอร์อย่างเช่นคุณประพิษ
ครับครับ
เตระกุลรู้จักไหมฮะเสี่ยประพิษเนี่ยอยู่ใต้
อ๋อรู้จักครับในหัวในหัว
ในหัว
ในหัว
ครับและยังมีกอเดชหนูแดงคู่หูกันทั้งสองท่านเนี่ยเข้ามาสนับสนุนนะครับ
ครับ ครับ
คุณโกลานะครับ
ครับ
วันนี้ผมเชื่อว่าแฟนๆมวยก็คงจะ เหมือนเดิมนะคงจะคับคั่งพอสมควรนะครับเอาอย่างไรเสียนะอย่าทิ้งกันนะถ้าเป็นพวกกันต้องไป
ครับข้าง ครับข้างโดยเฉพาะชั้นสองที่ว่ากลุ่มเล่นยังอยู่เหมือนเดิม
ครับกลุ่มเล่นก็กลุ่มเดิมนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนแปลกหน้านะ
<laughs> ครับผม ไม่มีครับพี่แก้ว เพราะว่าระยะนี้คนแปลกหน้าเขา ต้องรอรายการใหญ่350หรือ300
คุณสังเกตไหมว่าเวลานี้ถ้าพูดถึงคนเล่นเนี่ย สปิริตของการเล่นน้อยลงมากอ่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามันมีมวยอยู่คู่หนึ่งนะ
ครับ
ซึ่ง มวยคู่นี้ชกกันโอ้โหเอาเป็นเอาตายชอโคยุฮะอิสุสุนะเป็นคู่มวยคู่ที่ 8จิ้นเชื่อไหมว่าชกกันชนิดเรียกว่าตั้งแต่ยกหนึ่งถึงยกพอๆกับคู่นี้เลยอ่ะพอๆกับเมื่อวานนี้
ครับ ครับ คู่ใจเพชร
ฮะ
คู่ใจเพชร
พอๆกับคู่ไอ้ชัยโยกับเพชรวสอนอ่ะ
ชัยโยชัยโย ครับครับ
มันต่อยกันไม่หยุดนะแล้วก็โอ้เรียกว่าผัดกันลุกผัดกันรับผัดกันแลก
ครับ
เหลือเชื่อนะมวยต่อยกัน4
ครับ
ยกเนี่ย คนเล่นยังอุตส่าห์ตะโกนออกมาหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียว
เขาเรียกว่า ยังไงรู้เปล่าพี่แก้ว
ครับ
ว่า พวกท่านเหล่านี้เนี่ย ต้องเอาจับไปนั่งสมาธิแล้วก็ต้องจับเอา มดแดงเนี่ย
เอามดแดงไปทำไมเดี๋ยวก็มันก็ไปกินไข่อีก
ไม่ใช่ก็เอาไปกัดเลยครับ
อ๋อ
กัดให้มันดูว่าเนี่ยมันร้องเนี่ยมันหนีอย่างเดียวไม่เจ็บอย่างเดียวหรือหนีอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
ต้องจับไปนั่งสมาธิ
มวยคู่นี้นะถ้าพูดถึงใครดูนะต้องบอกว่า
พี่แก้ว
ครบยกต้องปรบมือให้มันแต่ไหนได้เสียงหนีอย่างเดียวมา
พี่แก้ว พี่แก้วครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยคนที่เล่นมวยเนี่ย95มีอยู่100 คน95 คนครับพี่แก้วเห็นแก่ตัวทั้งนั้น จริงผมพูดเรื่องจริง
ครับแล้วก็เป็นเรื่องจริงแต่พวกเราต้องปรับปรุงแก้ไขตัวเองก่อนนะฮะ
ครับ ครับ
เวลานี้ถ้าพูดถึงยังเป็นลักษณะนี้อยู่เนี่ยแหมน่ารังเกียจนะครับ
เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวมากๆครับพี่แก้วบางทีเนี่ยมวยเนี่ยมันชกกันแทบเป็นแทบตาย
ครับครับ ครับ
ท่านยังกล้าตะโกนบอกว่าหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวมันเหมือนกับแบบว่าท่านไม่ละอายใจท่านเอง
ใช่ไม่ละอายนะ
ไม่อายปากท่านเองเวลาท่านใช่ไหมครับพี่แก้วครับครับ
ครับ ครับครับ ถ้าเป็นสุภาพบุรุษเขาไม่ทำกันนะครับ
เขาเรียกว่าถ้าเป็นคนมีมันสมองหรือว่าถ้าเป็นคนคิดได้นิดนึงเนี่ย เขาเรียกว่า ท่านต้องละอายใจตัวเองบ้างครับท่านไม่อายฟ้าดินท่านต้องอายตัวเองบ้าง
ครับ ครับ
ครับผม
เอามาดูศึกเกียรติยงยุทธนะครับพร้อมราคาเลทเลยนะ
ครับ
วันนี้โกลายเก็บ240 บาทนะครับมวยคู่ที่1ก็เป็นยอดปัตภีป.สุวรรณโชตินะครับกับสายบัวพยัคฆ์อุบล คู่นี้พิกัดน้ำหนัก122 ปอนด์นะครับยอดปัตภีของยูนปากพนังนะครับเป็นมวยที่มาชกในกรุงเทพไม่เท่าไหร่นะฮะเรียกว่าบางท่านอาจจะนึกไม่ออกหรือไม่เคยเห็นเลยก็ได้นะครับส่วนสายบัวเนี่ยผมดูแล้วพื้นๆถามว่าเก่งไหมไม่เก่งนะพื้นๆพอใช้ได้เท่านั้นนะครับ
ครับ
คู่นี้เปรียบเทียบแล้วอยากจะให้ดูภาพประกอบการชกไปสักยกสองยกก่อนนะแต่ถ้าจะให้ฟันธงผมว่ายอดปัตภีนะครับของยูนปากพนังนะครับเท่าที่สืบทราบนะมีการเตรียมตัวพอใช้ให้ยอดปัตภีนะครับ
ครับ
ต่อมาคู่ที่2เป็นศิลาชัยสิทธิเชษฐ์นะครับกับโจโจ้สอสำนักบกคู่นี้พิกัดน้ำหนักกันไว้110 ปอนด์นะครับ
ครับ
ศิลาชัยกับโจโจ้ ศิลาชัยโจโจ้เนี่ยชกที่จังหวัดระยองมา2 ครั้งนะครับโจโจ้ชนะถึง2
ครับ
ครั้ง ศิลาชัยเนี่ยส่วนใหญ่จะเดินสายแถบภาคตะวันออกนะ
เขาเรียกว่าเป็นมวยเดินสาย
ครับ
แถวเมืองชน
ครับ
แถวพัทยา
ถูกต้อง
แถวระยอง
ถูกต้อง
แถวนั้นเนี่ยจะเป็นถิ่นของสมชายระยอง
ครับ ครับ
ถูกไหม
โจโจ้ของสมชายระยองสมชายชลบุรีขอไปสมชายทีมงานของวันธงชัยเก่าอ่ะ
ครับผม เขาเรียกว่าสมชายดั้งเดิมมิตซู
มิซู
เพราะว่าเขาขาย พวกมิตซู
เป็นผู้จัดการรถมิซู
ถูกไหมฮะเขาเรียกก็ได้ฉายาว่าสมชายมิตซู
ครับ ครับ
ครับผม
โจโจ้นะฮะ <coughs> ทำการฟิตซ้อมอยู่ในเครือข่ายของสมชายมิซูนะครับเคยชนะมา2 ครั้งเป็นมวยเข่าขวางได้ค้ำขวางดีนะครับคุณที่เปรียบเทียบแล้วยังเห็นว่าโอ้ใกล้เคียงคู่ขี้มากนะแต่ผมว่าเที่ยวนี้นะเท่าที่สืบทราบเขาบอกศิลาชัยเตรียมตัวดีเหลือเกินนะครับถ้าเตรียมตัวดีนะครับผมไปที่ศิลาชัยแต่ใกล้เคียงคู่ขี้มากนะครับ
ครับ ครับ
น้องเมเล็กเกียรติยงยุทธกับสานิตสุวิทยิมนะครับพิกัดกันไว้110 ปอนด์น้องบีเล็กเนี่ยนะครั้งสุดท้ายวันนั้นโดนไอ้เจ้าอะไรนะถีบตีเข่าน็อกเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวนะผมมาดูฟอร์มนิดนึงนะครั้งสุดท้ายแพ้น็อกไอ้เจ้าวรชาติเล็กนะครับ เป็นมวยที่เตะดีถีบเก่งนะลูกถีบที่ถีบหน้าเลยนะถีบแถวต้นคอถีบแถวหน้าเป็นมวยที่ออกอาวุธได้สวยนะส่วนสานิต ที่เป็นมวยเข่านะแต่เข่าของสานิตพื้นๆมีทั้งเตะทั้งเข่าอ่ะแต่พื้นๆไม่เหนียวหนึบนะครับคุณที่เปรียบเทียบแล้วยังเห็นว่าน้องบีเล็กนะครับน่าจะดีกว่าสานิตแต่ต้องระวังนิดหนึ่งนะเพราะน้องบีเล็กที่ไม่พื้นฐานไม่ค่อย
เลด
ยืนระยะไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่
เขาเรียกว่า จิตใจไม่ค่อยมั่นคง
ครับพื้นฐานไม่แน่นอนอ่ะ
ใหม่ๆเนี่ยทำท่าว่าจะเป็นดาวรุ่งแต่พอมาโดนน็อกข้างหลังเนี่ยเขาเรียกว่าโดนเผาเครื่องไปแล้วดูฟอร์มการชกเขาเรียกว่าเป็นมวยที่ใจไม่ค่อยดีถูกไหมฮะ
ถูกต้อง ครับ ครับเลขมีไหมฮะ
เลทเปิดอยู่ที่ 5-4 ครับพี่แก้วน้องบีเล็กต่อ
54น้องมีเล็กต่อนะครับ
ครับ
มาถึงคู่ที่4เป็นแมสซี่ปอประเสริฐยิมนะครับกับวัชรพลต่อหลักสอง
เมสซี่เวลานี้โดนฟ้องอยู่นะพี่แก้ว
เพราะ
โดนฟ้องเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่อง เลี่ยงภาษี
แสดงว่าค่าตัวสูงแล้วไม่จ่ายภาษี
ถ้าเผื่อว่าโดนผมเห็นเมื่อเช้าข่าวของ เขาเรียกว่า คุณสรยุทธ์
ครับ
แล้วก็มี อีกคนหนึ่งฮะที่ประกาศข่าวกีฬาชื่ออะไรฮะ
อ๋อ เดี๋ยวนะฮะผมงอกๆหน่อยนะผมขาว
เขาเรียกว่าหน้าตาจะออกคล้ายๆทรงแบบ อะไรนามสกุลเก่งทุกทางนะครับ
ศรีหราชนะคุณศรีหราช
ถูกไหมฮะ
ครับ
ครับผมก็ บอกประกาศว่า ข่าวกีฬาว่าเมสซี่เนี่ย โดนฟ้องเรื่องภาษี ยื่นเท็จ แต่ถ้าเผื่อว่าผิดจริงโดนติดคุก6 ปีครับพี่แก้ว
ไม่ยึดทรัพย์เหรอ
ยึดฮะ
ยึดทรัพย์แล้วก็ติดคุกด้วยใช่ไหม
ครับผมอันนั้นเป็นนักฟุตบอลเมสซี่ที่เตะอยู่บาร์เซโลนาครับผม
ครับ ครับเอกราชคุณเอกราชเก่งทุกทางใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ วันนี้มาดูนะเมสซี่นะครับซึ่งคุณจิ้นเขาบอกกำลังถูกฟ้องอยู่แต่วันนี้เนี่ยเขา
อันนี้นักมวย
นักมวย
<laughs> คนละตัว
นะครับครับเมสซี่ปอประเสริฐยิมนะครับรูปร่างสูงนะเป็น
คนละคนกัน ซ้อมอยู่กับคุณ แปะ เขาเรียกว่า
จับแป๊ะป่ะ
ไม่ใช่
อ๋อแป๊ะมินบุรี
ใช่
นะครับรูปร่างสูงนะหัวจิตหัวใจดีระยะนี้ฟอร์มดีนะครับส่วนวัชรพลต่อหลักสองของคุณพรบางว่า วัชรพลเนี่ยเพิ่งมาอยู่กับพรบางว่ามาเช้าคุยกับพรบางว่ามาพรบางว่าบอกโอ้โหเก็บตัวมา2
ครับ
เดือนกว่านะครับถ้าพูดถึงความเก๋านะวัชรพลนี่เก๋ากึกนะไอ้เจ้าวัชรพลแว่นตามหาชนเก่านะครับ
วัชรพลเขาเรียกว่าเป็นมวยแถวโคราช
ครับ
มวยเดินสาย
ครับ
ความมั่นคงไม่มีความเชื่อถือไม่มี
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ครับผม
เลทเปิดราคาอะไรคุณ
เลทเปิดอยู่ที่ 32ครับพี่แก้ว
เมสซี่ต่อ
เมสซี่ต่อ
แต่ทางคุณพรบางว่านะครับยืนยันมากับผมนะว่าวันนี้ซ้อมดีมากเสี่ยตึงเจ้าของโรงพระบอกว่า ขอให้เปิดมาแรงๆนิดหนึ่งจะอัดให้อยู่เลยเขาว่าอย่างนั้นนะ
เปิดแรงๆหมายความว่าไงฮะ
หมายถึงถ้าเลทราคาดีๆเนี่ยเปิดมา
อุ้ยอย่างนี้ก็ดีแล้วครับพี่แก้ว
ก็ 32ก็ดีไงแต่เขารู้ว่า32หรือเปล่าถ้าเขารู้ว่าเขา32เขาอัดแน่นะเพราะเสี่ยตึงเนี่ยยืนยันมาแล้วว่าวันนี้เล่นเต็มที่นะครับ
ครับ ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าการเตรียมตัวดีผมดูว่ากระดูกของวัชรพลเนี่ยดีกว่าเมสซี่ผมเลยให้รองวัชรพลนะครับ
ครับ ครับครับ
ต่อมาคู่ที่5นะครับเป็นศักดิ์สุรินทร์เกียรติยงยุทธกับโอรโนเมืองศรีมานะครับ ศักดิ์สุรินทร์นี่เข้ามวยรอบแล้วหายไปนะ
เขาเรียกว่าฟอร์มลุ่มๆดอนๆครับพี่แก้ว
ครับ
ฟอร์มแบบไม่แน่นอน
ก็ต่อยมวยรอบวันนั้นต่อยมวยรอบที่ราชดำเนินขอไปที่อ้อมน้อยแล้วก็หายไป
ครับ ครับ
หลังๆก็ไม่ได้เจอกันเลยนะ
ครับ
โอลาโน่ก็เช่นเดียวกันนะครับมวยชุดนี้ถ้าพูดถึงศักดิ์สุรินทร์กับโอลาโน่มา จินวิจารณ์ดีกว่า
ผมบอกให้ฟังครับว่าคู่นี้เนี่ย ท่านดูว่ากลางยก5ใครชนะแล้วถึงเล่นดีกว่า
<laughs> ผมเองเนี่ยนะมานั่งพิจารณาดูแล้วเนี่ยนะ
ผม พี่แก้วบอกให้ผมวิจารณ์คู่นี้ผมก็วิจารณ์ไม่ถูก เพราะว่าผมวิจารณ์ศักดิ์สุรินทร์ผมก็ไม่รู้ว่าโกโลโน่สู้หรือเปล่า
ครับ ครับ
ผมวิจารณ์โอโลโน่ไม่รู้ว่าโอโลโน่จะล้มหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ผมพูดด้วยสัจภาพหรือว่าพูดด้วยตามเนื้อผ้าแล้วก็ตามความเป็นจริง
ครับ
ครับ
เก่าและแก่พอกัน
เขาเรียกว่าคู่นี้เนี่ยเอาไว้ดูกลางยก5ใครชนะแล้วเล่นดีกว่า
การยกห้าคุณต้องดูเวลาด้วยนะ
ครับ
เวลาคุณจะเล่นเนี่ยคุณต้องดูเวลาว่ามันเหลือกี่นาทีเหลือกี่วินาที
เหลืออีกสัก30 วิหรือ1 นาทีแล้วก็ต่อสัก
<laughs> หรือถ้าครั้งแล้วก็ไม่จ่าย
หรือว่าต่อสัก 2,000 แล้วก็เก็บสตังค์ไว้เอาไป
ครับ
เขาเรียกว่าเลี้ยงเด็กหรือว่าเลี้ยงกิ๊กสักคนหนึ่ง
ครับ
ครับ
เอามวยคู่นี้นะให้ดูภาพประกอบการชกกันแล้วกันไม่อยากจะฟันธงนะแต่ถ้าจะฟันธงคุณอยากจะดูว่าจิ้นฟันธงอย่างไรผมฟันธงยังไงก็เดี๋ยวคลิกเข้าไปที่
ครับ www.muaythaionline.com
หน้าทัศนวิจารณ์หน้าวิจารณ์
ครับผมเขาเรียกว่าเข้าไปที่หน้าวิจารณ์ว่าผมวิจารณ์ใคร
ครับ ครับแต่ตรงนี้ขออุบไว้นะครับ
ครับผม <laughs>
เดชสอเพลินจิตนะครับกับศักดิ์น้อยออกอ้วนสุวรรณนะคู่นี้พิกัด103 ปอนด์นะครับเดชที่ฝีมือดีนะส่วนศักดิ์น้อยรูปร่างช่วงชกดีนะเป็นมวยจังหวะเตะเข่าในเหนียวนะแต่ฟอร์มก็มาบางวันก็ชกดีบางวันชกไม่ดีนะครับศักดิ์น้อยนะวันนี้นะครับทั้งคู่เลยนะมาอายุมวยใกล้เคียงกันแต่ผมยังเห็นว่าเดชนะครับน่าจะดีกว่าศักดิ์น้อย
พี่แก้วคู่นี้เนี่ยผมเห็นทั้งคู่และคู่นี้เนี่ย วันนี้เย็นนี้และก็คืนนี้
ครับ
ผมบอกอย่างนี้นะครับว่า ถ้ารูปร่างศักดิ์นรินทร์ ไม่สูงกว่าเยอะ ฟังให้ดีนะครับ
ครับ
วันนี้ถ้ารูปร่างศักดิ์นรินทร์ไม่สูงกว่าเยอะวันนี้5 แต้มกับ2 กาครับเดช
เด็กอ่ะ
ครับ
5 แต้ม 2 กลางนะ
แต่ถ้าสูงเยอะท่านต้องดูนิดนึงนะครับว่าเจ้าศักดิ์นรินทร์เนี่ยต่อยทรงไหนถ้าต่อยทรงเต้นไปเต้นมาอย่างนี้ครับเอาไป10
ครับ
แต้มกับ2 กา
อ๋อถ้าเต้นนะแต่ถ้าเกิดว่าศักดิ์นรินทร์ขึ้นมาแล้วเปิดเกม
ครับ ครับอย่างนี้
นี่หมายถึงยก2ยก3ยก4ยก5
ครับอย่างนี้ค่อยน่ากลัวหน่อยแต่ถ้าเต้นไปเต้นมาผมบอกให้ฟังนะครับว่าเข้าร่องแข้งแน่นอน
น่ากลัวนะ ครับ ครับแต่ต้องดูรูปร่างด้วยนะว่าศักดิ์นรินทร์
เดชเนี่ยจะเป็นมวยที่เตะซ้ายหน้าดีแล้วก็มีเตะขวาพับแข้ง
ครับ ครับ
เดชวันนี้ถ้าตั้งใจมาสู้แล้วก็ดูว่าศักดิ์สุรินทร์เนี่ย
ศักดิ์นรินทร์นะ
ศักดิ์นรินทร์ขออภัยศักดิ์นรินทร์เนี่ย ถ้ารูปร่างไม่สูงกว่าเยอะ
ครับ
แล้วก็ดูว่าตัวเงินเดชเนี่ยมาเล่นผมบอกให้ฟังเลยครับว่าวันนี้5แต้มกับ2กาเป็นมวยทีเด็ดประจำวัน
ครับให้เด็ก ไปด้วยกันครับราคาเลทครับ
ครับ ราคาเลทเปิดอยู่ที่32ครับ
32เดชต่อ
ครับผม
เพชรเอกเกียรติยงยุทธนะครับกับคู่ชกคือเอกฤทธิ์มกรุงเทพธนบุรีนะมวยคู่นี้นะครับพิกัดน้ำหนักไว้130นะฮะแล้วต่อ2ปอนด์เมื่อเช้านี้นะครับเพชรเอกมา 131.7 และช่าง130นะฮะส่วนเอกฤทธิ์นะครับมา 134 นะครับช่าง 133.6 ลด 1.6 แต่ว่าลดไม่ลงนะครับไปลดได้แค่ 0.4 เท่ากับว่าเวลานี้นะครับเพชรเอก
ต่อ 3 ปอนด์
ต่อ3ปอนด์กว่านิดหนึ่งฮะ
ครับ
ต่อ3ปอนด์กว่านิดหนึ่งทางเอกฤทธิ์เสียค่าน้ำหนักไป 20,000 นะครับเสียให้ทางเพชรเอกนะครับ
ครับ
เพชรเอกกับเอกฤทธิ์นี่ผมว่าเก๋าแก่พอกันมาก
คู่นี้นี่น่าจะเป็นเพชรเอกรุ่นพี่ฮะพี่แก้ว
อย่างคุณพี่ก็
รุ่นพี่ฮะ
ไอ้นี่ชายกลางนะ
ผมทราบฮะ
ชาย นะ
ชายกลางนี้จะชก
ผมว่าประมาณกับพอประมาณกับไอ้เจ้านี่เลยนะกลางวันเล็กอ่ะ
เขาเรียกว่า ไม่ฮะไม่แน่นอนพี่แก้ว
ครับ
กังวานเล็กนี่เขาจะรุ่น พวก ไอ้ตาแดง
ไอ้ตาแดงไอ้ตาแดงเดี๋ยวกันนะผม
ไอ้ตาแดงก็มวยของชุด
อ๋อ นฤนาถ
ครับ
อ๋อครับ
พวกชุดนั้นเนี่ยจะเป็นชุด กังวานเล็กไอ้ตาแดง
ครับ
แต่ชุด เอกฤทธิ์เนี่ยจะเป็นชุด ก่อนพวกไอ้นี้ครับพี่แก้วเขาเรียกว่าหลังกังวานเล็กเนี่ยอย่างต่ำต้องมี5ปี5 ปีครับพี่แก้วอย่างต่
แสดงว่าหนุ่มกว่าไอ้เจ้าเพชรเอก
ำนมกว่าครับนมกว่านมกว่า
แล้วฮะ
นมกว่าแน่นอนเพชรเอกเนี่ยจะ
ครับ
น้องๆพวกสิงห์ทองน้อย
ครับ
สิงห์ทองน้อยปอเตลกุล
จะใกล้เคียงกันฮะใกล้เคียงครับครับ
ถูกไหมฮะ และเอกฤทธิ์เนี่ยจะมาหลัง
ครับ
เขาเรียกว่าจะ
มันจะรุ่นเดียวกับ น่าจะหลังไอ้เจ้าเพชรเอกสอสุวรรณภักดีสักหน่อยหน่อยหนึ่งฮะ
พวกเพชรเอกเนี่ยรุ่นเจ้าเพชรเอกเพชรโท
นั่น อ๋อเพชรเอกเพชรโทเหรอ
ถูกไหมฮะ
อ๋อฮะฮะ
เพชรเอกเนี่ยจะรุ่น เจ้ามวยหมัดของศรีเมืองที่ มวยของเฮียกึง
อนุวัฒน์อนุวัฒน์เหรอ
รุ่นนี้ฮะรุ่นนี้แน่นอน
รุ่นไอ้เจ้าอนุวัฒน์วัชรชัย
รุ่นอนุวัฒน์ แล้วก็รุ่น ยอดบัวงาม
อ๋อครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่แก้ว
ก็ใกล้เคียงนะฮะใกล้เคียง
น่าจะเป็นรุ่นนี้ ครับผมครับผม
เพชรเอกกับเอกฤทธิ์คู่นี้นะฮะ แม่ราคาเรทไม่ทราบว่าราคาอะไรฮะ
ราคาเลยเปิดอยู่ที่32ครับพี่แก้ว
32เหรอเพชรเอกต่อเหรอผมก็ยังดูว่าเพชรเอกนะครับ
ครับ ครับผม
ชื่อเสียงการผ่านมวยเนี่ยน่าจะเหนือกว่าเอกฤทธิ์ผมว่าเพชรเอกครับเหนือกว่า
ผ่านมวยดีๆมาเยอะกว่าครับพี่แก้วแต่ว่ามวยคู่นี้เขาเรียกว่า
ครับ
กลางยก4หรือหมด4ยกแล้วก็เล่นแล้วกัน
อ๋อ
ความมาตรฐานก็อาจจะดีหน่อย
กักไว้นิดหนึ่งกักไว้นิดหนึ่ง
กลับไปอีกนิดหนึ่ง
มันพอๆกับศักดิ์สุรินทร์กับไอโอโรโน่ไหม
คือว่าดีกว่าหน่อยหนึ่ง
ดีกว่าหน่อยนะเพราะแต่คุณรู้ไหมว่าค่าตัวของเพชรเอกเท่าไหร่
ดีกว่าหน่อย
ครั้งสุดท้ายเนี่ยเขารับมา 85,000 นะ
มวยอย่างนี้นะครับ 85,000
85,000 เขาเสนอเสี่ยน้าไปอ่ะแล้วเสี่ยน้าเขาบอกว่า
เหรอครับ
ค่าตัวเท่าไหร่ ทาง
ผม
โกไลบอกว่าขอสัก 80,000 แล้วกัน
อันนี้ผมพูดฝากผ่านพี่แก้วไปด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากผ่านสตาฟโค้ชหรือว่าฝาก ผ่านหัวหน้าค่าย
ครับ
มวยอย่างเพชรเอกเนี่ย
ครับ
บางทีชก ไม่คุ้มค่าตัวผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับเพราะว่าแกชกแค่ไม่ถึงครึ่งยก เซิงใช้มากกว่าแล้วบางทีโดนเขาแทงกระจับหน่อยหรือว่าแทงหน้าขาหน่อยแกจะฟ้อง
ครับ
อันนี้เนี่ยคือนิสัยโดยถ่องแท้อันนี้ผมพูดในความจริงแล้วก็พูดสิ่งที่เป็นจริงครับพี่แก้วแต่บางทีเนี่ยเวลาแกสู้หรือว่าเวลาแกเอาจริงผมบอกให้ฟังครับคุ้มค่าตัว
มันยาเยอะมันยาเยอะ ครับ เขาชกกับใครก้องศักดิ์ศึกรีชกกับปกรณ์
ครับ
นะ หลายหลายคนก็บอกว่าโอ้โหมวยอย่างนี้มันอยู่ระดับเกรดเอนะ
ผ่านมวยดีๆผ่านมวยดีตอนนั้นเนี่ยทำท่าว่าจะเป็นกลับมาเป็นดาวรุ่งอีกทีหนึ่งครับพี่แก้ว
ครับครับ
พอไปโดนก้องศักดิ์เตะ ที่ใต้เขาเรียกว่า
ไม่ใช่ โดนไอ้ก้องศักดิ์เตะเนี่ยยังใกล้เคียงนะพอจะเป็นไปได้
ครับ ครับ
แต่มาโดนไอ้เจ้าก้องสยามลูกไอ้เจ้าเตี้ยเตะนี่โอ้โห <laughs> ผมดูว่ามันไม่น่าชกเลยนะเอามวยคู่นี้ยังไงก็ไปเพชรเอกก่อนนะอย่างไรเสียดูภาพประกอบการชกไปด้วยนะ
ครับ ครับ ครับ
แล้ววันนี้ค่าดอกเบี้ยของเขาอ่ะคุณจะให้เขาเอาตัวไหนฮะ
ก็เดชไงครับพี่แก้ว
เตะตัวเดียว
เดชตัวเดียวแต่ว่าต้องดูรูปร่างนิดนึงนะครับขอให้ดูรูปร่างนิดนึงอย่าให้รูปร่างดูว่าศักดิ์นรินทร์เนี่ยสูงจนแบบน่าเกลียด
ไม่มีตัวอื่นเลย ครับ ครับ
ครับผมวันนี้ผมเห็นเดช3แต้มกับ2กา
ครับ
วันนี้เอาไปแก้ตัวเมื่อวานนี้
ครับ
ครับผม
อ่ะก็ต้องถือว่าวันนี้เราครบบริบูรณ์นะในการดำเนินรายการนะครับ
ครับวันนี้เราก็มาพบกันถึงช่วงสุดท้าย
ครับ
วันนี้ผมจิ้นเจเจผู้จัดการมวยไทยออนไลน์แล้วก็พี่แก้ว
ครับผมแก้วเหมือนกันครับ
วันนี้ได้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็วันนี้ผมอยากจะฝาก เตือนนิดนึงว่าวันนี้ฝนตกไปไหนระมัดระวังนิดนึงถนนอาจจะลื่นขับรถก็ระวังตัวนิดนึงแล้วก็
แล้วได้พูดถึงเรื่องสติสตังค์เหรอ
สติสตัง
อ้าวตั้งสติแล้วจะมีสตังค์นะ
ถ้า ตั้งสติมีสตังอยู่แล้วครับพี่แก้วถ้าใครมีสติรับรองได้ว่า
ครับ
เมืองไทยเป็นเมืองพุทธพี่แก้ว
ครับครับ
เมืองไทยเนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็ไม่อดตาย
ครับ
ไม่มีสตังยังไม่อดเลยครับพี่แก้ว
ครับครับ
เพราะว่าไปถือเช้าก็ไปเดินบิณฑบาตตามพระอาจารย์ก็ทานข้าวได้แล้วทานข้าวได้แล้วครับครับลากันเพียงเท่านี้ครับพรุ่งนี้
ครับ ครับ
พบกันใหม่ครับโชคดีครับสวัสดีครับ